อ่ามาทางเชฟผู้ท้าชิง
โหอันนี้มันเป็นแบบ
นี่ครับโฟกรามูสนะฮะ
มูสมากอะ
อามูสอันนี้ที่มันละเอียดหอม
ครับ
ที่เมื่อกี้เขาใส่แป้งแป้งไปใช่ไหมคะผงผง
อ่าไม่ใช่แป้งครับเป็นผงที่ทำให้มันเกิดโฟม
อ่า ครับ มัน stabilizer นี่ครับโอ้โหทาง
อาเชฟเอียนเอาต้นไม้มาทำอะไรครับน่ะ
ทางเชฟกระทะเหล็กครับไปเอาต้นไม้มานะครับผมเรามาดูกันว่าจะมาตกแต่งในเมนูไหน
แต่ยังไม่เสิร์ฟของนะครับ
คุณจะคิดครับ
ฮะครับผม
นะฮะ
โอ้ยตอนนี้นะครับผมพาคุณจะคิดแล้วก็คุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับเชฟครับเชฟเอาต้นอะไรมาครับเนี่ยครับ
ต้นนี้เป็นต้นมหัศจรรย์นะครับเขาเรียกลูกมหัศจรรย์นะครับ
Miracle Fruit
Miracle Berry Miracle Fruit นะครับผม
Miracle Berry เป็น
มีปลูกในประเทศไทย
ครับ
แล้ว ตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักกันเท่าไหร่
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้กรรมการลองชิมน้ำมะนาวก่อนว่าเปรี้ยวแค่ไหน
ครับ
หลังจากนั้นแล้วทานลูกเบอร์รี่เข้าไป
ครับ
ทุกอย่างจะหวานหมดเลย
หวานหมด
โอ้ก็คือพอทานลูกนี้ไปถึงแม้ทานอะไรเปรี้ยวก็จะหวานแหละครับ
ใช่ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวคณะกรรมการคงต้องลองชิมขอบคุณเชฟมากครับ
คุณนีโน่ครับ ไอ้ต้นนี่มันจะใช่ต้นไม้ในวรรณคดีที่เรียกมะง่วหาวมะนาวโหหรือเปล่า
เป็นไม้จากที่อื่นมาแต่ว่าคนไทยนำมาปลูกได้สักพักแล้วนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้แปลกที่คนจะ
อืม กินเปรี้ยวแล้วกลายอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
เล่นการกินเปรี้ยวแล้วเป็นหวานอดเปรี้ยวกินหวาน
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
อันนี้รสเปรี้ยวๆหวานๆฮะ
ตอนแรก
สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับเร่งมือกันหน่อยนะครับ อ่ามาทางเชฟผู้ท้าชิง emulsifier มาปั่นแล้วนะครับผมน่าจะมาให้เป็นเป็นฟองเป็นเป็นโฟมนะครับ
ปั่น เป็นฟองเป็นมูสฮะ
แน่นอนก็น่าจะมีใส่เลซิตินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
คงจะเป็นอย่างนั้นนะที่จะให้มันอยู่ตัว
นะครับ ใช่ครับอ่าตอนนี้มาทางเชฟกระทะเหล็กครับมาแล้วครับโฟกราครับผมหั่นชิ้นหนาเหมือนกัน
โอ้โห นี่ ชิ้นหนาต้องหนาฮะ
พี่ผีเรียกว่าว่าหนาหนาเป็นอะไรนะครับ
หนาคือไปกินที่อื่นนั้นนี่หนาเป็นหนังสือเลยฮะ
หนาเป็นหนังสือนะครับ
โอ้โหนี่วางแล้วอ่ะ
วางแล้วครับ
โอ้โหสีสัน
วางแล้วอ่ะ
โฟกาต้องอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ต้อง
อย่างนี้ครับ
สวยงาม
อย่างนี้
ต้องอย่าง
มาก
ครับ
นี้ฮะ
เกรียมนอกนะครับข้าง
อ่า
โอ้โห
ในไม่ต้องสุกมาก
นี่ครับ
แล้วเป็นบ้านไร่จริงๆนะครับเป็นพวกแบบเหมือนฟาร์มเฮาส์แบบ farmer นะฮะจะมีพวกผลไม้ต่างๆผักต่างๆนะครับ
ใช่ครับ อ่า นี่ชิ้นเดียวเนี่ยนะครับปกติเราแบ่งกินกันได้สามคนนะครับ
ก็สวยงาม ฮะน่าเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วครับขนมปังเวเฟอร์ก็มี
อ่า อ่าเห็นไหม
มีแบบที่จิ๊บคิดเอาไว้เหมือนกันนะครับ
อ่านี่
นี
มาแล้ว
่
เหลือเวลาอีกสิบ
นะโฟมครับ
เป็น
นาที
เป็นโฟมครับ
โฟมอ๋อที่ตีเมื่อกี้นะฮะ
อีกสิบนาทีเท่านั้นเร่ง
โอ้ย
คุณจะคิดครับ
มือครับ
สบายฮะสบายสบาย
ที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กของเรากำลังเอาครีมสดราดใส่ลงไปนะครับในเมนูปิกนิกที่อยุธยานะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะวางกุ้งนะครับนี่แหละครับวางกุ้งทอดลงไปอีกทีนึงนะครับน่ารับประทานมากเลยละครับ
โอ้โห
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 โอ้โหดูรังรัง
สวยงาม
นี่สีสันสวยงาม
จานนี้จานนี้ญี่ปุ่นเห็นกรี๊ดนะฮะ
อ่าอันนี้เขาเรียกองค์ประกอบศิลป์ดีมากนะครับ
ครับ
สีเขียวล้อมสีส้มเนี่ย
โอ้โหสวยงามมาก
อันนี้เชฟกระทะ
เอาอีกแล้ว
อ่านี่ทาง
เหล็กปล่อยอะไรอะคะ
อันนี้เครื่องอะไรครับคุณจักริด
เอาอีกเอาอีก
เชฟอ่าเป็นเครื่อง smoke ครับลมควันครับ
ลมควันด้วย
เป็นเครื่องลมควันเห็นไหมจะมีพลาสติกใสครอบเอาไว้เดี๋ยวก็จะอัด
อ่าแล้วเดี๋ยวเวลากินให้แบบกลิ่นฟุ้งออกมา
ควันเอาไว้ข้างในนะฮะทางเชฟกระทะเหล็กนะครับ
ฮะ
คุณจะคิดครับและกลิ่นนะครับควันนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับที่กำลังรมอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นกลิ่นมะพร้าวแล้วก็ลิ้นจี่นะครับคุณผู้ชมและคุณจะคิดครับ
ครับ
โอ้ย
ครัว
นี่ครับดูของผู้ท้าชิง
อ่ามาทางเชฟโอ้โหสีแกะของเขา
ดูสีแกะ ดูสีแกะข้างในดูฉ่ำ
นี่ที่ไปที่ไป
ชมพู ดูมันสีเหลืองสุกแล้วหอม
ที่ไป pan fry ก่อน
โอ้โหแล้วสุวิทแล้วนี่ไงมันฉ่ำไงแม่พอสุวิทเสร็จแล้วมันยังฉ่ำเก็บความฉ่ำไว้
ฮะ ครับ
ไม่มีความแห้งเลยเพราะฉะนั้นเวลาค่อยๆเอามีดตัดเข้าปากแล้ว
ครับ
ตามด้วยแบบอือหือ
นี่เห็นนี่เห็นแดงอย่างนี้นะครับนี่คือสุกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าใช้
ใช่เพราะไปเข้าเครื่องซูวีอีกใช่ฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วซอสที่อยู่ข้างๆนั้นไม่รู้เป็นอะไรครับเป็น fig หรือเปล่าหรือว่าเป็น
เมื่อกี้ที่เขาใช้
ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์รี่ครับ
เป็นเบอร์รี่เป็นพอร์ต
นี่นะครับ
เป็นเบอร์รี่ครับ
ไอ้นั้นป่ะฮะใช่ฮะมันดูน่ากลัวทั้งนั้นเลย
เอาเอา
หมดครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับกำลัง
นี่ไงเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ
ลงมือปั้มไอ้เจ้าแก๊สชนิดหนึ่งนะครับข้างในนั้นก็คือแก๊สฮีเลียมนั่นเองล่ะครับ
อ๋อเป็นฮีเลียมฮะที่ใส่ลูกโป่ง
ใส่บอลลูน
อ่ามาทางเชฟผู้ท้าชิง
อันนี้คือหอยเชลล์ไงฮะ
หอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์ครับ
กับนัตโตะหรือเปล่าฮะ
หอย
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเป็นเมล็ดธัญพืชนั่นคือข้าวบาเล่นั่นเองล่ะครับ
ครับผม เอาข้าวบอยเล่นะฮะ
ข้าวบาเล่อ๋อ
เหลือเวลาอีกห้านาที
อีกห้านาทีครับห้านาทีเร่งมือหน่อยครับ
โอ้โห ดูของเชฟเอียนเริ่มตักไอศครีมแล้วครับ
อ่าไอศครีมมาแล้วนะครับผมโอ้สีสันสวยงามครับ
โอ้โห อยู่นานไหมเนี่ยอยู่นานไหมอยู่นาน
โอ้โห
เดี๋ยวข้างหลังไอศครีมนี่คือ
ไหม
เป็นเจ้า
ที่เป็นเป็นไอ้ลูกกลมๆที่เราเห็นเมื่อกี้
โฟกราฮะ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยที่ที่ที่คุณจักรีเรียกมแรงนั่นแหละ
ครับ
อุ้ยมันน่ารักมากเลย
ครับ
เออเพราะว่าเขา
โฟกราบอลนะฮะที่เขาไปทำเป็นลูก
คุณจะคิดครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นโฟกาบองบองนะครับที่เอา
เอาเป็นโฟกาบงบง
ครีมนะครับตับห่านนะครับไปใส่เครื่องเอสพูมาแล้วก็ฉีดในเลโดจนเป็นลูกกลมอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
โอ้โห
ครับโอ้โหสวยงามสีสันนะครับผมจัดเต็ม
โอ้โหนี่ดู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 การวางแกะ
นี่อันนี้แกะของทางเชฟกระทะเหล็กครับ
เหรอครับ
อันนี้แกะของทางเชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้โหแล้วมีองุ่นคาเวียร์ด้วยนะฮะ
ไอ้ยะอันนี้ฝั่งผู้ท้าชิง
อันนี้พุทธชิง
น่าทานมากเลยไอ้ฟองๆนี่คืออะไรอะคะ
อันนี้เบอร์รี่กับ ก็ที่เขาเอาไปใช้เครื่องปั่นให้มันมีฟองแล้วก็รู้สึกจะใส่เลซิตินหรืออะไร
ครับ อันนี้ที่เป็นบอกเป็น port นะครับเป็นเป็น
ฮะ
คุณจะคิดครับ
port cherry port ครับ
อืม
ที่เห็นเป็นโฟมสีชมพูชมพูสวยๆม่วงๆนี่นะครับของเชฟผู้ท้าชิงนี่คือบีทรูทโฟม
ค่ะ
อ๋อบีทร
นั่นเองล่ะครับ
beetroot foam อ๋อ
ูท
beetroot foam นะครับ โอ้โห
สีสวยนะ
สีสันไงวันนี้สีสันเยอะมากครับ
ม่วงเขียวชมพู
ตัวตัวพอร์ตตัวพอร์ตพอร์ตเข้าไปทำกับกับโฟกราแล้ว
artistic มาก
โฟกราแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
เหลือเวลาอีก
โอ้โห
ฮะ
สามนาที
อีกสามนาทีเท่านั้นครับ
ดูวิธีการวางของของเชฟผู้ท้าชิงนี่
โอ้สวยงาม
มั่นอกมั่นใจมากนะครับแล้วก็มีการคิดด้วยว่าสีออกมาแล้วมันจะสวยยังไงอะไรยังไง
ครับ ฮะ
อืม
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยถึงจะเด็กๆอย่างนี้นี่
ครับผมมาแล้วครับอันนี้มาทางเชฟกระทะเหล็กของเราครับก็เริ่ม
อันนี้
อ่าเริ่มเอาเอาเอาซงซอส
จัดแต่งนะครับผม
เหลือเวลา
ราด
นั่นคือนั่นคือ
อีกหนึ่ง
นี่หมึกไงฮะนี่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 
นี่หมึกดำครับ
ลิฟ
โอ้โหนี่มาแล้ว
นี่
เอาเพิ่มอะไรอีกเชฟเย็นจะเพิ่มอะไรอีก
ยอดเยี่ยมครับ
อ่านี่มาครับมีราดซอสอีกสักหน่อยนะครับ
โอ้โห นี
ไอ
่ และใบนั้นกินได้ไหม
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
สิบห้าวินาที
อ๋อนี่อกไก่นี่นะ
อกไก่ค่ะ
เออของผู้ท้าชิงเราไม่เห็นมีอกไก่นะ
ไม่เห็นตอนทำไก่ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
สิบวินาทีแปด
เก้า แปด
เจ็ด
เย้
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เชียร์ครับ โอ้โห วันนี้ต้องขอบอกว่าเหมือนห้องทดลองวิทยาศาสตร์จริงๆ ควันของ liquid ไนโตรเจนนี่ขโมงกันอยู่นะครับผมในห้องส่งของเรา อาหารออกมาสวยงามมากนะครับผมเป็นศาสตร์ของ molecular ล้วนๆเลยจริงๆนะครับผมทำเสร็จก็ใกล้เคียงกันนะครับผมหลายๆอย่างนี่ก็ใช้วัตถุดิบแล้วก็คือแต่งออกมาคอนเซปต์ก็คล้ายเคียงกัน พอใจไหมกับผลงานที่ออกมาวันนี้ครับ
วันนี้พอใจครับในระดับหนึ่งนะ
ต้องบอกว่าจากวันนี้ที่คุณได้แฟนคลับเยอะอีกเยอะขึ้นมากเลยเพราะคุณทำอาหารได้ chill cool มากๆ และออกมาสวยงามมากๆ มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ้าวขอเสียงเชียร์หน่อยครับ เอาละมาทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะเชฟเบียร์ครับวันนี้ครับผมได้รับคำท้ามาจากเชฟนะครับหนึ่งในเจ้าแห่ง molecular ของเมืองไทยเชฟนิวเจนนะฮะเชฟต้นคนนี้มาเห็นฝีมือแล้วเป็นไงครับ
ชอบมากครับสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับมาดูที่กรรมการกันแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับ อ่าฮะแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้ด้วย
ก็มีเทียนทานได้นะครับเดี๋ยวจะไปปรุงแต่งให้บน
อ่า
โต๊ะกรรมการ
โอเค
ให้ทานนะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอาหารสวยๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมรสชาติจะสวยเหมือนกับหน้าตาหรือเปล่าแล้วใครจะเป็นผู้ชนะใน battle ของวันนี้สักครู่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟต้นก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกัน จานแรก ตับห่านในกระถาง เยลลี่พอร์ตไวน์สีแดงพร้อมทั้งมูสตับห่านและตับห่านทอดเนื้อนุ่ม จัดวางเป็นชั้นๆในกระถาง โรยหน้าด้วยผงเห็ดพอชินี่ และผงป๊อแปะที่เมื่อทานแล้วจะระเบิดในปาก เป็นเมนูที่สร้างความสนุกสนานในการรับประทานเสียจริงๆ จานที่สอง กุ้งแม่น้ำลุยสวนมะนาว กุ้งแม่น้ำเนื้อแน่น อวนด้วยกลิ่นหอมของมะกรูดและเครื่องเทศ ราดด้วยซอสฟองมะนาว เสิร์ฟคู่กับซาลซ่าสลัดมะม่วงน้ำดอกไม้รสเปรี้ยวอมหวาน เป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่ได้ครบทุกมิติความอร่อย จานที่สาม Surf and Turf หอยเชลล์และปีกไก่ หอยเชลล์เนื้อหวาน และไก่เนื้อนุ่ม หอมกลิ่นทรัฟเฟิล ราดด้วยโฟมพาเมซานชีสรสละมุน เสิร์ฟพร้อมกับเห็ดโมเรล ยัดไส้มูสตับไก่ และข้าวบาเร่รสกลมกล่อม ช่างเป็นเมนูที่คลุกรุ่นไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ซะเหลือเกิน จานที่สี่ แกะกับไม้ยูคาซี่โครงแกะเนื้อนุ่ม ราดด้วยโฟมซอสไวน์แดง และบีทรูทรสเปรี้ยวหวาน เสิร์ฟคู่เคียงกับควีนัว หุงไวน์แดง และซอสโยเกิร์ต horseradish ถือเป็นเมนูรสเข้มที่ประสานความอร่อยได้อย่างสุดยอดจริงๆ อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนครับ จานแรกปิกนิกที่阿拉สก้า หอยเชลล์สดเคล้ากับน้ำมะนาวยูสุราดซอสหอยนางรมตกแต่งด้วยผักสีเขียวฤดูหนาวทำให้เมนูนี้สัมผัสได้ถึงรสชาติและความหนาวเย็นของ阿拉สก้าได้เป็นอย่างดี จานที่สองปิกนิกที่อยุธยา กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ผัดกับเครื่องสมุนไพรไทยรมควันจนกลิ่นหอมนำมาวางบนครีมซอสรสนุ่มละมุนอวนด้วยควันกลิ่นมะพร้าวที่มองดูแล้วคล้ายปุยเมฆสร้างอรรถรสในการเสพอาหารได้อย่างน่าอัศจรรย์ จานที่สามปิกนิกในป่าไก่สามชั้นเนื้อนุ่มเพิ่มความชุ่มฉ่ำด้วยซอสธรรมชาติที่มีส่วนผสมของสมุนไพรนานาชนิดเสิร์ฟเคียงคู่กับคูสคูสควีนัวหุงพร้อมกับเห็ดล็อบสเตอร์จนกลิ่นหอมเป็นเมนูที่ชวนให้ลุ่มหลงในรสของธรรมชาติจริงๆจานที่สี่ปิกนิกที่ออสเตรเลียซี่โครงแกะกรอบนอกนุ่มในราดด้วยซอสสาหร่ายจนชุ่มฉ่ำเสิร์ฟพร้อมเชอร์รี่และมัสตาร์ดซีดรสหวานกลมกล่อมเป็นเมนูที่ลงตัวอร่อยล้ำเกินคำบรรยายซะเหลือเกิน จานที่ห้าตับห่านบ้านไร่ ตับห่านทอดกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยซอสส้มรสเลิศเสิร์ฟพร้อมไอศครีมตับห่านและขนมบองบองตับห่านรสหวานกลมกล่อมช่างเป็นการรังสรรค์เมนูออกมาได้อย่างหลากหลายเสียจริงๆ เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารในวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ